ในตอนนี้ผมจะแนะนำวิธีการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ WiFi นะครับ จะเชื่อมต่อกับ WiFi ที่อยู่ในบ้าน และเชื่อมต่อกับ WiFi เวลาเราไปอยู่ในสถานที่สาธารณะอย่างเช่นในห้างนะครับ ว่ามีการเชื่อมต่อนั้นแตกต่างกันอย่างไร การเชื่อมต่อ WiFi ทำอย่างนี้ครับ แตะไปที่แอปทั้งหมด แล้วคุณผู้ชมก็ไปที่ การตั้งค่า ซึ่งสัญลักษณ์ของไอคอนการตั้งค่าจะเหมือนกับ volume slide นะครับเขาจะเขียนว่าการตั้งค่าเมื่อแตะเข้าไปก็จะเป็นแบบนี้ เมนูแรกเลยนะครับ เขียนว่า WiFi ให้เราแตะเข้าไปที่เมนู WiFi แต่แล้วเขาก็จะทำการสแกน จะสังเกตว่าสแกนไม่พบ ให้ back กลับมานะครับ ผมตั้งใจว่าให้สแกนไม่พบ ต้องทำการเปิด WiFi ก่อน เปิดอย่างนี้เห็นไหมครับ เปิดเป็นสีน้ำเงินจะเขียนว่าเปิด จากนั้นแตะที่ WiFi ตอนนี้เขาจะมีเสียงขึ้นมาแล้วก็จะ เห็นว่าจะพบ WiFi ในบริเวณที่ เราอยู่ณตอนนี้นะครับ ถ้าหากว่าเราอยากจะเข้าไปที่ WiFi อันไหนก็แตะเข้าไป ทีนี้ผมจะอธิบายก่อนว่า WiFi โดยมากจะมีอยู่2แบบ แบบแรกคือ WiFi ที่มีกุญแจล็อก WiFi แบบที่มีกุญแจล็อกเนี่ยพอเราแตะเข้าไปปุ๊บ เราแตะเข้าไปนะครับ เขาจะขึ้นให้เราใส่รหัสผ่าน ถ้าหากว่าไม่มั่นใจให้เราแตะตรงนี้ แตะที่เขียนว่าแสดงรหัสผ่าน ตรงแสดงรหัสผ่านเวลาเราพิมพ์เข้าไป รหัสผ่านจะแสดงออกมา เราจะได้รู้ว่าเราไม่ได้พิมพ์รหัสผ่านผิด ถ้าหากว่าเราพิมพ์รหัสผ่านผิด ผมจะพิมพ์รหัสผ่านก่อนนะครับ ผมทำการพิมพ์รหัสผ่าน และทำการเชื่อมต่อ นะครับพิมพ์รหัสผ่านแล้วทำการเชื่อมต่อการเชื่อมต่อและการตรวจสอบสัญญาณจะทำได้ช้า เขาก็จะพบปัญหาในการ ตรวจสอบสิทธิ์จะไม่สามารถใช้งานได้ไหมครับพอไม่สามารถเชื่อมต่อได้เราจะกลับไปทำการเชื่อมต่อใหม่อีกครั้งทำอย่างไรให้แตะลงไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้ทำการแตะคำว่า ไม่จำเพราะว่าถ้าหากเราแตะคำว่าเชื่อมต่อเขาก็จะใช้รหัสผ่านเดิมที่เราพิมพ์ผิดนั้น กลับเข้าไปสู่การเชื่อมต่อใหม่ซึ่งจะไม่สามารถผ่านได้เลยก็แสดงว่าการเชื่อมต่อจะไม่ประสบความสำเร็จ ให้แตะคำว่าไม่จำ ตรงกลางนะครับแตะคำว่าไม่จำ แล้วให้ทำการแตะใหม่อีกครั้งหนึ่ง และให้ป้อนรหัสผ่านที่ถูกต้อง ตอนนี้ผม ทำการเชื่อมต่อแล้วนะครับ ถ้าหากว่าเห็นไหมครับถ้าหากว่าการเชื่อมต่อ WiFi แล้วเราพิมพ์รหัสผ่านถูกต้องเขาจะขึ้นคำว่า เชื่อมต่อแล้ว การตรวจสอบการรับค่า IP address การเชื่อมต่อกับรหัสผ่าน WiFi นั้นจะทำการเช็คข้อมูลได้อย่างรวดเร็วพอเชื่อมต่อแล้วเราสังเกตเห็นสัญลักษณ์มุมบนนี่ มุมบนสุดเห็นไหมครับจะมีสัญญาณวิ่งเข้าวิ่งออก อยู่ใกล้ๆกับนาฬิกา จะเห็นนะครับอยู่ใกล้ๆกับนาฬิกากับเปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่ ให้เรา back กลับไปที่ Home เรา back กลับไปที่ Home นะครับ คุณผู้ชมทำงี้ครับเลื่อนหน้าจอลงมาอย่างนี้ เลื่อนหน้าจอลงมานะครับ แล้วเลื่อนไปทางซ้าย จะเห็นว่ามี ไอคอนที่เขียนว่า WiFi ถ้าหากว่าเราปิด อันนี้จะเป็นการหยุดการเชื่อมต่อ WiFi ก็จะถูกปิด แต่ถ้าเราเปิดกลับมา เขาจะทำการเชื่อมต่อกับรหัสผ่านเดิม ที่อยู่ณบริเวณที่เรายืนอยู่ณตรงนั้น หรือในบริเวณที่เราทำการ ตั้งรหัสผ่านเข้าไปได้แล้วนะครับ เนี่ยฮะก็ทำการเชื่อมต่อเรียบร้อยลองเช็คดูนะครับ เข้าเบราว์เซอร์ นะครับ อาจจะเข้าอินเทอร์เน็ต แตะตรงบริเวณนะครับแล้วก็เข้าอินเทอร์เน็ต แล้วก็พิมพ์ ลองเข้า Google ดูนะครับ www.google.com ที่บริเวณ address bar ของเบราว์เซอร์ แล้วเข้ามาที่เว็บไซต์ของ Google ก็จะสามารถเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตได้แล้วเห็นไหมครับก็ทำการค้นหาข้อมูลได้ เรามาดูการเชื่อมต่อ Wi-Fi อีกแบบหนึ่ง Wi-Fi อีกแบบหนึ่งนะครับเราเข้าไปที่การตั้งค่านะครับไปที่แอปทั้งหมดมาที่การตั้งค่า แล้วมาที่ Wi-Fi ในแบบที่ไม่มีกุญแจอย่างเช่นผู้ให้บริการ อย่างเช่น True Wi-Fi อย่างนี้เราจะเห็นว่า ไม่มีรูปกุญแจถ้าสัญญาณแรงพอเขาจะไปเกาะกับ Wi-Fi ที่ เป็น Wi-Fi ที่เป็นฟรี Wi-Fi นะครับอย่างเช่น True ไม่ฟรีแต่ว่าเขาจะไม่มีรูปกุญแจนะครับพอเราแตะเข้าไป นะครับ พอเราทำการเชื่อมต่อในอุปกรณ์ Wi-Fi ที่อยู่ในห้างหรือเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ที่อยู่ตาม ร้านกาแฟ พอเขารับ IP เรียบร้อยแล้วนะครับเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อย เราจะยังใช้งานอินเทอร์เน็ตไม่ได้ ให้เปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมาหนึ่งครั้ง อาจจะ refresh นิดนึงเมื่อกี้เนื่องจากค้างหน้าจอไว้ พอเรา refresh หน้าจอครั้งหนึ่งนะครับตรงนี้จะเป็นสัญลักษณ์ ลูกศรกลมๆ เขาจะขึ้นหน้าให้เราล็อกอิน ถ้าขึ้นหน้าให้เราล็อกอินให้เราใช้รหัสผ่านที่ร้านกาแฟ รหัสผ่านต่างๆในห้างที่เราขอไว้มาป้อนใส่ลงไปใน ตัวเบราว์เซอร์ก็จะทำการเชื่อมต่อ กับ WiFi ได้แล้วนะครับนี่คือการเชื่อมต่อทั้งสองแบบเพราะฉะนั้นให้สังเกตว่าการเชื่อมต่อในลักษณะที่2นี้เป็นการเชื่อมต่อที่เราใช้ในพื้นที่สาธารณะทั่วไปส่วนการเชื่อมต่อในแบบแรกนั้นจะเป็นการเชื่อมต่อใน ที่อยู่ที่บ้าน ที่อยู่ในสถานที่บางแห่งที่มีการใช้งานอินเทอร์เน็ตไม่หนาแน่นนะครับนั้นจะเป็นการเชื่อมต่อแบบที่มีสัญลักษณ์รูปกุญแจล็อกนะครับ สำหรับในกรณีนี้การเชื่อมต่อกับ WiFi ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ